อะไรนะ
บอกกูเขาบอกกู
อย่าสิเขามองหน้ากู
อาจารย์
เละ
อาเจมส์ครับขอถามถึงเรื่องนาฬิกาคู่ก่อนหลายๆคนโยงว่าเราอ่ะเป็นมือที่สามพี่เวียกับเบลล่าครับ
นาฬิกาคู่เหรอครับ
เออสัญญาณ
อ๋อครับ
ค่ะ
มันเหมือนกันจริงไหมคะ
นาฬิกานี้ท่านได้แต่ใดมาครับ
อ๋อยังไม่ได้เห็นเลยครับอันนี้มีคนให้มาคนให้มา
วันที่ไปดูตอนจบอะค่ะ
วันที่ไปดูละครตอนจบ
อ๋อนาฬิกาคล้ายๆกัน
อืม
ครับแต่ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับผม
แต่ไม่ได้ซื้อคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจมส์
ไม่มีครับไม่ได้ซื้อคู่กันแน่นอนครับ
แล้ว moment กัดไหลอะคะ
ครับก็เป็นฟินละครครับก็เป็นตอนจบอะไรเงี้ยแต่กลับไม่โดนครับประกายอย่างนี้เฉยครับผม
ได้คุยกับเบลล่าหรือยังครับที่มีคนจับผิดเรื่องนาฬิกาแล้วเราก็ไปเป็นมือที่
ยังไม่ได้คุยเลยครับก็ยังไม่รู้เรื่องกันมั้งครับคือผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เขารู้เรื่องหรือเปล่าวะนะครับ
แอบงงไหมเขาอยู่ดีก็โดนโยงเป็นแบบว่าความรักร้าวพี่เวียกับเบลล่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เขาก็ยังแบบสัมพันธ์ดีอยู่
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคุณคิดยังไงครับผมใช่
ความสัมพันธ์ของเรากับเบลล่าตอนนี้คือยังไง
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับแน่นอน
จะไปมีสานต่อพัฒนาอะไรนี้ไหมคะแบบสนิทกันมากขึ้น
โอ้ยไม่มีอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับผม
อ่ะค่ะเรื่องวันนั้นที่ไปรางวัลไปรับรางวัลแล้วมีคนวิจารณ์เรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่าไม่ปังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันไม่ได้ฟัง
เห็นยัง
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เห็นครับเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองเหมือนกันครับ
เออจริงๆวันนั้น
ไม่ได้เสีย self ครับอ่า
จริงๆชุดวันนั้นคือเรายังไงคะมีจัดเองหรือว่ายัง
เราจะเตรียมกันยังไงเอ่ย
ครับก็มีคนจัดให้แล้วก็เลือกไปครับใช่ครับ
มีคนวิจารณ์เรื่องชุดแล้วเรารู้สึกแบบยังไงคะเสร็จมีแบบ
นอยไหม
เออนอยเสีย
ไม่หน่อยไม่หน่อยครับเดี๋ยวรอบหน้าจะแต่งไปให้ปังกว่านี้นะครับ
เหมือนเรื่องแต่งตัวนี้เราซีเรียสอะไรอย่างนี้ไหมคะเวลาออกงานแต่ละที
คือจริงๆแล้วก็มีคนที่คอยดูแลให้นะครับแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับก็คือเราใส่อะไรก็ได้ได้ครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าได้คอมเมนต์อย่างนี้มาเดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้แต่งตัวให้มันดูดีขึ้นแล้วก็แต่งตัวให้ดีขึ้นครับ
ตัวสไตลิสต์เองเรามีค่อนข้างเครียดไหมครับเพราะว่าเขาก็ด่าไปถึงว่า
เออคนที่จัดชุดให้เราแบบนี้
ทำไมถึงจัดให้เราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่เหมาะเลย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมว่ารอบหน้าก็ยังมีจะได้เปลี่ยนแนวบ้างครับผม
มีแบบเอาปรับผมก่อนปรับผมก่อน
เออผมมีปัญหากับผมมาก
มีแบบครั้งไหนที่เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจไหมคะเวลามีคนจัดชุดให้หรือ
อะไรนะครับ
มีแบบครั้งไหนที่รู้สึกไม่มั่นใจไหมแบบชุดที่เขาจัดให้หรืออะไร
ก็ไม่ได้มีขนาดนั้นครับก็มีแค่แบบว่าเรื่องแบบเฮ้ยสั้นยาวแบบว่ายาวไปสั้นไปครับไปอะไรอย่างเงี้ยครับมีแค่นี้เองแล้วก็ตรงนั้นก็ไม่มีครับ
แต่ก็ไม่เสีย self เนาะ
ไม่เสีย self แน่นอนครับ แต่เสีย self ตอนผมเนี่ยแหละครับ <laughs> มันอยู่นาน
โอเคนะคะ
ครับผม